คุณประภาสได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เป็นเส้นเลือดใหญ่ตีบ แขนขาไม่มีแรง เดินไม่ได้ หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ได้มาลองทานเอโดซี ทำให้ตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยๆ แขนขาก็เริ่มมีแรง เริ่มเดินได้ และก็ยังสามารถเดินได้ก่อนที่จะไปกายภาพบำบัด
สวัสดีครับ ผมนายประภาส กาลชิตครับ ได้เอโดซีมากินประมาณเดือนสี่เดือนกว่า จากที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็อาการในสมองคือค่อนข้างโคม่า แต่เมื่อได้ได้กินเอโดซีแล้วมันรู้สึกว่าอาการสมองเริ่มดีขึ้น แล้วก็เดินได้ จากที่ออกจากโรงพยาบาลมาเดินไม่ได้เลย แล้วก็พูดพูดจาติดติดขัดขัดอ่าแล้วก็หลายหลายอย่างที่เกี่ยวกับปากที่เกี่ยวกับสมอง มันก็ทำให้ทุเลาลง กินเรื่อยๆ อาการก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น จากเดินไม่ได้ก็ก็กลับมาเดินได้